ก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำ challenge Analog Horror อี พี สอง ครับ เป็น Analog Horror ของเปรตนะครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นแค่ลิขสิทธิ์เท่านั้นครับ Analog Horror นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ เบาเสียงหน่อยครับเพื่อน ตอนนี้มันตอนกลางคืนครับ อืมโคตรหานิดหน่อย พบเงาปริศนา โอ้โห น่ากลัวมาก หลังพระอาทิตย์ตกดิน อือหือ ภาพถ่ายจากช่างภาพท่านหนึ่ง โอ้โห น่ากลัวมากครับ เพลงก็ดูน่าขนลุกอะครับเพื่อนๆ คือคือว่ามันเป็นเพลงที่ต้องคำสาป โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้โห ลักษณะผอมโซ ท้องโตสูงประมาณ สามสิบ เมตร มือใหญ่เท่าใบลาน กายสีดำคล้ำไม่มีผิวหนัง โอ้ คุณพระช่วย พระคุ้มครองผมนะครับ สาธุ โอเค ก็คือว่าเรา ก็คือว่าสาเหตุที่เกิดจากเราชอบฆ่าคนอื่น ทำบาป ผิดศีล นะครับ ก็คือว่าทุกคนก็ไม่ควรจะทำบาปนะครับ ถ้าเราไม่อยากทำบาป ก็ดีแล้วนะครับ ถ้าใครกลัวเป็นเปรตก็คือว่า ทำความดีนะครับ ทุกคนก็ควรทำความดีนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นเปรตหิวโซแบบนี้ครับ ผมว่าผมอยากให้เปรตอ้วนมากกว่าเปรตผอมครับ โอ้ ผมน่าสงสารครับ ถ้าญาติผมทำ ชั่วแล้วตกนรก ผมก็ควรจะเอาอาหารไปถวายให้กับญาติของผมนะครับ ถ้าสมมุติแบบนี้นะครับ โอเค มาต่อครับเพื่อนๆ โอ้ อือหือ ถูก ถูกแร้งกินนะครับนะครับ ศพเกิดจากถูกแร้งกิน โอ้โห เป็นไวกิ้ง เหมือนที่ดรีมเวิลด์ครับเพื่อนๆ อะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ คำเตือนโปรดระมัดระวังเสียงวีดวีด เหมือนลมผ่านรูมีขนาดเล็ก โอเค อะไรเนี่ย คำเตือนโปรดระมัดระวังกลิ่นคล้ายอุจจาระจากสัตว์ <coughs> ผมก็จะอ้วกครับ อ่า อันนี้ก็ไม่เหมาะกับคนกินข้าวนะครับเพื่อนๆ เอ่อ ถ้าใครไม่อยากจะอ้วกอาเจียนออกมานะครับ ก็ สคิป ฉากนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมขนาดผมไม่ได้กินข้าวผมก็อยากจะอ้วกครับ โอ้โห มันรู้ไหมครับว่าอุจจาระก็คืออะไร ก็คือขี้นั่นเองครับ แต่ว่ามันเป็นอุจจาระของตัวอะไรวะ เปรตหรือคนหรือเปล่า ถ้าเป็น ขี้ของสัตว์เขาเรียกว่ามูลนะครับเพื่อนๆ โอเคต่อครับ วิธีป้องกันนะครับ
รักเคยปอง
เนี่ยครับ ห้ามออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับ เพื่อนๆ อ่า แล้วก็เออผมเป็นคนที่กลัวผีมากเลยครับเพื่อนๆ ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าทุกคนก็คงกลัวแต่ผีมันไม่ได้มีจริงนะครับ ก็คือว่าแค่เราจินตนาการหลอกตัวเองนะครับเพื่อนๆ ทุก ทุกคนก็ต้องรู้นะครับว่าผีมันไม่มีจริงครับ
กายโหยหิว
เนี่ยครับ
วิววิรู้
นำสัตว์เข้าคอกให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือว่าเออ ถ้าเราไม่เอาสัตว์เข้าคอกไม่ครบ แล้วก็ยังเหลือสัตว์ของเราอยู่นะครับ เวลาเป็ดมาเห็นมันก็จะคิดว่าเป็นอาหารแล้วมันก็จะกินนะครับ กินสัตว์เลี้ยงของเราไปนะครับ และทำให้เรานั้น สูญเสียสัตว์ ที่เรารักไปตลอดกาลอย่างถาวรนะครับ โอเค ก็คือว่าอย่าทิ้งอาหารสด ไว้ภายนอกตัวบ้าน อืม อืม ผมก็ไม่ชอบแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกสงสารเป็ดนะครับ ที่ว่าตัวผอมครับ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าถ้า ญาติของผมทำความชั่วแล้วตายไปตกนรกและมาเป็นเปรต ก็ผมก็จะยอมถวายอาหารให้เปรตนะครับ ผมเป็นคนที่อยากมีส่วนร่วมและมีน้ำใจ กับทุกคนในสังคมนะครับเพื่อนๆ โอเค โอเค ก็ ร่วมแผ่เมตตา ให้พวกเขานะครับ โอเค มาแผ่เมตตากันครับ สัพเพสัตตา อเวกโหนตุ อัพยาปชาโหนตุ อนิคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ นะครับ สาธุ โอเค เอาล่ะครับ จากนั้นก็เอ่อ ไงต่อวะ โอ้ฟืด โอเค จบแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ มันก็มีชื่อว่า เอ่อ อะไรนะ ที เอช ก็คือย่อมาจากไทยนะครับ ที เอช Analog Horror เปรต หาดูได้จากช่อง Local ที วี สี่สิบสอง นะครับ เป็นเจ้าของคลิปนี้นะครับ เจ้าของช่อง YouTube คลิปนี้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel นะครับ และคอมเมนต์มาเยอะด้วยนะครับ ว่าทุกคนดูแบบนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง กลัวไหมแบบนี้นะครับ กลัวหรือไม่กลัวนะครับ แล้วคุณคิดอย่างไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ